สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Project A นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดคนสุดท้ายหรือว่า Battle Royale นั่นเองในโลกแฟนตาซียุคกลางกันอีกแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับณตอนนี้ตัวเกมเปิดให้ลองเล่นแบบ Early Access นะครับเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกรูปแบบการเล่นในเกมกันครับขึ้นมานะนี่โอ้ยใช้ได้อยู่นะคืออันนี้มาเป็นตัวละครนี้เลยนะครับดาบโล่นะนี่ skill นะก็คือมี skill มีของตกไหมลองเล่นไปดูลองเล่นกันดูก่อนนะครับอันนี้ลองเล่นตามที่เขากำหนดเนาะมีเหมือนจะเป็นบอสขึ้นมานิดนึงนะครับทำการ dash หลบฟันครับนี่กระสวักนี่ skill ครับชาร์จแล้วจะเต็มเสือกกระสวักเรียบร้อยครับไม่มีของ drop จริงเดเดี๋ยวไปเก็บ potion ก่อนมี item เหมือนกันเนาะก็จะเป็นพวก potion mana อะไรแบบนี้คิดว่าน่าจะมีแบบนี้แล้วก็มีวงบีบนะครับเหมือนกันเนาะก็คืออย่างที่บอกไปนะเป็น Battle Royale นะก็หลายคนน่าจะรู้นะนึกไม่ออกก็เหมือน PUBG อะครับแต่ว่าแค่ตัวละครแอนิเมชันการเคลื่อนไหวฉากต่างๆไม่เหมือนอันนี้ก็จะเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะเราจะได้ test ป่ะมาสู้กันหน่อยโอ้ยโดนนี่กันครับนี่โอ้ต่างคนต่างกันได้นะเราโดนไปอะไรแบบนี้นะอันนี้เขาแนะนำโอ้โหโดนนี่สวกทำลายเกาะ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 นี่ครับนี่นี่ครับนี่ครับนี่ครับนี่กระทุ้งด้วยกระทุ้งด้วยโล่นะเอาดินี่เรียบร้อยครับผมก็ชนะมาที่เรียบร้อยเนาะถ้าเล่นจริงๆอ่ะของมันจะ
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
กระซวกไปเรียบร้อยครับเก็บของก่อนมันจะเป็นเหมือนแต้มเหมือนอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ใช้งานเนาะวัสดุไม่เพียงพอโอเคก็จะเป็นการ craft ตัว potion ได้นะแล้วก็เดี๋ยวเราต้องเข้าวงตรงกลางอะนะแต่เราทำการจัดการในพวก monster บริเวณนี้ก่อน เนี่ยมันจะได้เหมือนเป็นเหรียญหรือเป็นอะไรมาแบบนี้นะครับ มันเอาไว้ใช้ทำการ craft potion ได้ อันนี้มันงงอะไรวะเนี่ย อันนี้งงอะไรกัน งงอะไรกัน งงอะไรกัน เดี๋ยวมันน่าจะเลือกอย่างอื่นได้นะ อันนี้มัน craft ได้แต่ potion อย่างเดียวเหรอ อ่ะเดี๋ยวเราเก็บตัวนี้กัน โอเค เก็บก่อนนะครับ ถ้ากดด้านซ้ายบนนะครับ ก็คือเป็นการ craft potion เฉยๆนะ เหมือนยังไม่มีไอเทมอื่นๆนะครับ แล้วก็ตัวละครแต่ละตัวที่เราเลือกมา มันจะมีskill status ที่แตกต่างกันไปนะครับ นี่เลย แล้วก็อาวุธก็แตกต่างกันไปเนาะ มันไม่ drop อาวุธนะอันเนี้ย มัน drop เป็นในส่วนของตัวเหมือนเหรียญจิตอะ โอเค ไปกันต่อครับ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอเค เรียบร้อยครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปตรงนู้นนะครับ มันจะมีกล่อง drop อยู่เนาะ กล่องสมบัตินะครับ มันจะวิ่งได้เร็วแค่ไหนวะเนี่ย โอ้มีคนว่ะ เดี๋ยวถอยกันถอยกัน เดี๋ยว ใช้ potion กัน เฮ้ยไม่ใช้ใช้ไม่ได้เลย Oh my god แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้ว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 เนี่ยครับของ drop ก็ทำการเก็บพวกของได้เนาะ อันนี้เป็นอะไรของสวมใส่แน่เลย โอเค เดี๋ยวเราต้องไปของผมว่าของน่าจะ drop ที่กล่องอย่างเดียวมั้งไอ้ที่เป็นของอุปกรณ์สวมใส่ติดตัวอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความสามารถนะ ส่วนตัวนี้เราเจอแค่ตัว potion เฉยๆนะครับเนี่ยมันจะมีกล่องแบบนี้อยู่ พอเปิดออกมาแล้วคืออะไร มี potion มีเหรียญ oh my god คือของเดิมๆแล้วนี้ฟันอะไรได้ไหม ยังไม่มีอะไรเนาะ เดี๋ยวเราต้องวิ่งเข้าวงนะครับ วิ่งเข้าวงเนาะ คือมัน มุมกล้องในเกมก็ ประมาณนี้แหละ มันปรับอะไรเยอะไม่ได้นะครับ แค่เป็นมุมมองเฉยๆวิ่งไปก็ได้อะ เอาไป อันนี้เก็บของไป ชนแล้วก็เก็บผลึกได้นะ ไปต่อครับ มา นี่นะนี่นะเรียบร้อยไปครับ ด้านหน้ามีศัตรูอยู่นะ เดี๋ยวเราค่อยๆไปนะครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ นี่ครับของเพียบเลย เก็บของกัน นี่ครับ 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 อันนี้มันเป็นแบบมันไม่ใช่ผู้เล่นจริงๆนะครับนะ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเขาดูแบบวิ่งกันงงๆ มันยังอยู่ในช่วง tutorial แหละนะครับ นี่ เราก็เลยดูเทพ มา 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 นะนะนะนี่แน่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  กระเป๋าก็เปิดได้นะครับ มีไอเทมอยู่เนาะ ไอเทมสวมใส่นะครับ โอเค ไว้ในกระเป๋ากัน แล้วก็มารอนะครับ ถ้าเราชีวิตรอดเป็นคนสุดท้ายได้นะครับ ก็เป็นฝ่ายชนะกันไปนะ นี่ โอ้โห มั่วมาก มั่วกันมาก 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 โอ้ my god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  เก็บของกัน เก็บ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  HP นิดนึงมา เหลือตัวเดียวแล้วหรือเปล่าเอ่ย นี่ครับ เรียบร้อยครับ ก็ victory ก็คือจัดการคู่ต่อสู้หมดก็คือจบไปเลยนะ ถามผมก็ ยังหาของอะไรไม่ได้เลย ผมได้จากตัวผู้เล่นมากกว่านะ แล้วมาดูเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นของที่ได้จากกล่องสมบัตินะครับ แล้วก็มีรางวัลต่างๆ ภายในเกม มีตัวภารกิจ quest นะครับ เมื่อทำสำเร็จนะครับ จะมีของรางวัลให้ เนาะ แล้วก็ อันนี้กาชาหรือเปล่า นั่นไง กาชาด้วยนะครับ สุ่มตัวละครเนาะ ก็คือตัวละครในเกมมันจะมีอาวุธมาเลยนะครับ อ่ะ มั่วแล้วกัน ได้เลย โอ้โห ได้ไอเทม มันเป็นไอเทมหมดเลย เร่งเวลา เร่งความเร็ว เร่งความเร็ว วิญญาณฮีโร่ นี่ครับ ตัวละคร ฟึบ นี่ก็เป็นตัวนี้นะครับ เฮ้ย ใช้เคียว คือผมชอบตัวละครที่มันใช้เคียวนะ หลายๆเกมส่วนใหญ่ก็จะมีแค่แบบ ประมาณกระบองอะไรแบบนี้นะ ตัวละครใช้เคียวไม่ค่อยมีนะ อยากได้แบบชอบพวก Necromancer อะไรแบบนี้นะครับนะ ตัวที่ใช้เคียว มันเท่ดี ระบบการเล่นก็คือเข้าสู่โหมดการเล่นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเลือกตัวละครได้นะ แล้วเกมนี้จริงๆมันสามารถเชิญเพื่อนได้ด้วยนะครับ เอาไอเทมไปได้ด้วยนะ เดี๋ยวลองไปดูไอตัวละครนี้นิดนึงนะครับ ว่า skill การต่อสู้มันจะเป็นยังไงกันบ้างนั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับตัวละครใหม่ที่เราได้มา ผมไม่รู้ว่าไอตัวละครใหม่เนี่ยเขาล็อกมาหรือเปล่านะ เอ้ย ก็ใช้ได้อยู่นะ เอ้ย นี่ควงเคียว ประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชม ใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ